ฝั่งนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่สวัสดี เอฟ ซี นะครับผม
สี่โลน่ารักกระปุกลูกเลยพี่เบ่าว
ใช่ ใช่ครับ วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาอัปเดตนะครับผมกับอีกหนึ่งวันนะ
หวานเฉียบ
ร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน ลูกนี้ย่อมๆนะครับสี่โลพูใหญ่ๆจุกๆไปเลย มามาครับ
สี่โลพี่เสื้อดำข้างหน้า
ใช่ครับผม ตามที่ผมแจ้งเลยคืออันอันนี้คือแข็งสุดแล้วครับผม ลูกนี้เอาไหมครับ
เอามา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 
ผมได้ยินว่าลูกค้าเอาไปก็ไม่ได้ทานมันมันมันจะแบบมันคนอารมณ์มันมันมันจะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
อืมครับ
ใช่ เพราะว่าในในสิ่งที่เราต้องการแล้วมันไม่ได้ ผมเข้าใจนะเหมือนผมไปซื้อเหมือนกัน ซื้อมาเหมามาอย่างเงี้ย มันไม่ได้ตามที่นั่นเราก็เราก็ต้อง เอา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 ดิบเอาดิบทรงนี้มาให้ลูกค้าป่ะเข้าไปเอาในในใน
อ่ามีมีมีครับ อ๋อลูกค้าอยากได้ลูกดิบ
ลูกเดียว เอาตรงนี้นะ
โอ้โทษโทษครับ อ๋อ ดิบเฮียก็จะบ่มไว้ที่ที่บ้านนะครับ
ครับครับหนูเอาน้ำแดงน้อง
เพราะว่า
กรอบนอกนุ่มในสอง
สี่โลครับ
ของหนูสี่โลพันหนึ่งใช่ไหมคะ จ้าจ้า
ใช่ครับใช่สวยๆเลย
สวยๆเลยใจเห็นไหมทุกคนคนคือเบื้องหลายเถอะพี่บ้านสวัสดีพันสี่ร้อยคนนะคะ
ยั่วๆเลย <laughs>
กรอบนอกนุ่มในสองแล้วก็อะไรอีก ทาน เอาพร้อมทานครับ
เข้ายังครับ แอดมิน
หนึ่งพันบาท
ยอดเข้ายังครับ หนึ่งพันบาท เข้าแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ลูกค้า
เดี๋ยวไปเล่นใต้พัดลม
พันบาทเรียบร้อยโอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
โหใหญ่เลยครับผม เข้ามาลงแต่ฝั่งนี้ได้นะครับ มามามา
จ้าตำพ่อค้าตำพ่อค้าสักครู่นะลูกค้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึง
น้องแอดมินบัตรคิวด้วยนะครับ
คิวที่ยี่สิบเก้าสี่โลสามนะจ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เท่าไหร่คะ
สี่โลสามพันเจ็ดสิบห้าบาทจ้า
อันนี้สุกพร้อมทานนะ คิวฉีกได้เลยครับผม
โอนแล้ว
โอนโอน
ค่าก็โอนไว้แท้
โอนไว้ครับ ลูกค้าโอนไว้ ลูกค้าร้านนี้ <laughs> ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าโอนไว มามา มาตำกันครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามามาหยิบบัตรคิวก่อนนะคะหยิบบัตรคิวก่อนแป๊บเดียว
เขียนหรือยังเนี่ย
จะมีบัตรคิวไว้ให้เพื่อไม่สับสนไม่สับคิวกันนะทุกคน
สี่จุดสี่นะ
รู้ว่าลูกค้าทุกคนอยากได้ทุเรียนก่อนนะครับ เพื่อเป็น
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้ครับ
ได้ค่ะตามสบายได้ค่ะลูกค้า
กรอบนอกนุ่มในสามจุดเก้า
ถ่ายเยอะๆก็ได้ค่ะ
ใช่
ตกนะตุ้มตุ่มนะ
เดือนนี้เรียวเรียวปังไหมพี่บ่าว
ปังครับเนาะ
เออไล่สดบ่อยๆเด้อมันค่อยจะได้ปัง
อ๋อ เครื่องมันห่อนครับเครื่องมันบ่เสถียร
นี่สามโลแปด
เจอกันปะ เอ้ยถือใจจะ ถือใจกันลงดู มันก็ได้แหละ โอ้แจกจริงวะน่ะ นะ นะ
<laughs> ลูกค้าบอกอร่อยใช่
คิว สามสิบสองครับผม กรอบนอกนุ่มในนะครับ
มาเลยมาเลย
ที่สามสิบหนึ่งลูกนะคะ
ฝั่งนี้ครับผมเรียบร้อย
หนึ่งลูกนะคะสามสิบค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ขอไหมพี่หนึ่งลูก สี่โลสองพันห้าสิบบาทจ้า
<laughs> มามาครับ สี่โลสอง ขนาดลูกนี้ ยอดเข้ายังครับ
เข้าแล้วค่ะลูกค้าเข้าแล้วโอ้ทุเรียนยังไม่ได้รับเลยโอนไวอีกแล้วลูกค้า
เข้าแล้วโอนไวนะ โอนไวแล้วครับลูกค้ามาร้านเจ๊อ้อมนี่โอนไวทุกคนเลยนะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับผม
ไวโอนไว คนไหนโอนไวก็รวยไว รวยแล้วก็รวยอีก
<laughs> รวยแล้วก็รวยอีกนี่
โอนช้าโอนไวก็ขอให้โอนไม่เป็นไรจ้าสนุกสนานน้องพี่บ่าวพูดเล่นเนาะอย่าดราม่านะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แค่นี้ก็ไม่มีเวลาตอบเม้นแล้ว
เพื่อความ <laughs> เจ๊อ้อมไม่มีเวลาตอบเม้นเลยนะต้องขออภัย
นะ
เอฟ ซี ด้วยนะครับบางที
ด่ามารักกลับนะร้านนี้ร้านนี้ไม่ใช่ด่ามาแล้วด่ากลับนะด่ามาแล้วรักกลับ
รับกับ
อันนี้สี่โลสามนะครับ คิวที่สามสิบสอง
อ๋อมูนี่ สวยๆจุกๆเหลืองๆทั้งนั้นเลย
สามสิบสามครับผมทานแบบไหนดีครับ กรอบนอกนุ่มใน
ลูกค้าอยู่น้ำบอกได้นะมีน้ำนะลูกค้า
ครับ มีน้ำแช่ไว้ให้ลูกค้าด้วยนะ
จ้ะ มีน้ำดื่มบริการฟรี
มามามาเชิญเลยครับเชิญเลยทุกคน
หยิบได้เลยจ้า น้ำพริก
ก็ยังจะพูดได้ครับ
น้ำเทียบตีเส้นเอ็ดมิดกว่าว่าพี่บ่าว
นำทิป แอดมินนำทิปบ่เนี่ย
เออ บอกไปหนูบอกพอสนุกสนานเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับใช่ครับใช่ใช่
เอ้ยพ่อข้าเครียดผู้เดียวเอาไม่ต้องเครียด
<laughs> พอ
เนี่ยหนวดเครียดคนเดียวเลย
เฮียหนวดก็ไม่เครียดครับไม่เครียด
ทางร้านทางร้านพี่ผู้ชายเสื้อแดงขอบคุณค่ะ
มามาขอบคุณมากครับเนี่ยเห็นไหม
แล้วใช่ไหมครับผมครับ
โอนแล้วหนูโอนแล้ว
บอกกันยาวๆโอนแล้วครับเรียบร้อย
สามสิบเอ็ดสี่โลเจ็ดได้นะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยครับผม
วันนั้นพี่เขาก็มาเนี่ยใช่ไหมพี่โอ้ขอบคุณค่ะใช่ไหมลูกค้าเนี่ยหนูจำพี่คนสวยได้อยู่
ใช่ ใช่ใช่เห็นไหมจำได้จำได้เห็นไหม
สี่โลสามครับผม
บอกเลย
ปกติก็จำได้คนหล่อคนสวยก็จำเหมือนกัน
จำเหมือนกันครับ <laughs> รับบัตรคิวก่อนได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่มีคิว
สิบสาม สามสิบสามนะครับลูกค้า
เฮ้ยไปได้วันคือเบื้องไหลไปหมดปัญหา
ร้อยครับ
เคเคนี่พันใช่ไหมพี่บ่าว
มา ใช่ครับใช่ เอพันครับ
บอกทุเรียนนี่ซื้อได้หละพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาดูเจ้าปอกทุเรียน
นี่แหละครับผมมามา เอ อ ปังสุดๆ
ถ้า
ปอกทุเรียนแจกว่าว
สิบเอ็ดจุดห้าเคหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เหรอ
แต่ว่า
สำหรับหลังบ้านนะครับแอดมินก็รอรับออเดอร์อยู่นะครับผมเห็นหลังบ้านก็มีส่งนะครับ
ได้
ส่วนหน้าบ้านก็
ลูกแข็งเอาไหม
เยอะเหมือนกันนะครับเอาเอา
ผมให้เด็กไปเอาแล้ว สี่โลคิวคิวที่เท่าไหร่นะของสามสามหนึ่ง
มีเยอะที่บ้านนะพี่บ่าว
มีเยอะ
สามหนึ่งแก่อยู่
เป็นโกดังเลย
ครับ
ใช่ไหม
โอ้โ
หนูแกะ
สาม
ห
แก่สามหนึ่งอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูออเดอร์ทางนี้ก่อน
ใช่ครับใช่ใช่อ่าแก่สามหนึ่งอ่าลูกนี้
ใช่ใช่ใช่จ้า
ทุเรียน
ต่อสี่โลเลย
ทุเรียนทุเรียนเข้ามีเติม
จ้าจ้า
เอาเพิ่ม
ทุกวันนะทุกคน
ลูกสามสิบเอ็ด
อ่าสี่โลใช่ใช่อันนี้ของหนู
อู้ลูกค้ากินกรอบกรอบ
อันนี้ของหนูนะ
กรอบใช่ลูกค้ามาบอกกินกรอบ
จ้าจ้าโอเคโอเครู้เรื่อง
อ่า
สำหรับออนไลน์
นอนหนูไหม
สลับกันขึ้น
จ้าจ้าเออเจะนอนหนูเจะนอนหนู หนูเล็กหนูใหญ่เอาหนูอย่างเดียวพอเนาะ
<laughs>
แล้วก็สาสามสิบสี่ครับลูกค้าสามสิบสาม กรอบนอกนุ่มในนะครับ
พิมพ์นิยม กู สวยๆไปเลย กลมๆ กลมดีมากลูกนั้นนะ
สองลูกลูกมาไปก่อน
สามโลเก้านะครับ สามสิบสี่
บอกสี่โลลูก
โอ้เฮียต่ายเฮียต่ายไปคิวแรกเลยครับผม
อ๋อมาแล้วเอฟ
โอ้ยพี่บ่าวมาพี่บ่าวไม่ทันไง
ซีมาไม่ มาไม่ทันครับ
มาไม่ทันนะครับ
เรียนนี้ก็มาหาเฮียตาย
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่ง้หนึ่ง
เหมือนกันโอ
นี่นะฝากไปถึงเฮียต่ายนะครับผม
พันหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวก็มีกิจกรรมอีก
อ่า มีกิจกรรมดีๆให้ F ทางร้านเจ๊อ้อมนะครับผม
ซื้อซื้อซื้อได้ลูก
ต้องคอยติดตามนะใน
แจ้งข่าวดีก่อนถ้า เอฟ ซีที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมอีกถ้าเจอลายเซ็นนะครับจากต้นทางนะครับผมมาซื้อเจ๊อ้อมนะครับในราคาในราคาเท่าไหร่ก็ตามได้รับเงินคืน
ในในแอป TikTok นะครับผม กิจกรรมดีๆ เท่าไหร่ก็ตาม
หนึ่งพัน บาทนะครับผม
นี่ ต้องดูดีๆนะครับ เอฟ ซี
มีมีกิจกรรมนะครับแต่
มีกิจกรรมดีๆนะครับ
ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับแต่ว่า ใครใครมาก่อนได้คิวแรกอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใครมาก่อนได้คิวแรก
พี่บ่าว
ได้คิวแรกก็ได้ไป
อ่า ครับ
นะครับผม
โอ้วันนี้ลูกค้า
ว้
นี่
ไม่ทา
าว
เป็นว่า
นนิ่มพี่ต้องลงคิวไหมคะหรือว่าซื้อได้เลย
ครับผม
อ่ามามาจับคิวตรงนี้ครับเดี๋ยวแอดมินให้คิว
จับจับมาคิวก่อนครับท่านครับผม จับมาคิวก่อน
อันนี้ของคนไหนนะที่กรอบๆโอ้สวยค่ะลูกค้า
ครับ นี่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 
ครับกรอบกรอบ
อ๋อลูกค้าไม่ทานนิ่มลูกค้าทานกรอบหวาน
ครับครับ ทานกรอบ
แล้วก็ไปเอาไปเอา
กรอบหวานค่ะ
ไปเอาดีบอีกไปเอาดีบอยู่ที่บ้านอีก
ที่บ้านอีกลูกนึง
ยับตรงไหนข้างหน้า
แล้วมี
โอ้สวยมากสวัสดีค่ะ
สามสิบห้าครับสามสิบห้า ผมนนลูกค้าถือไว้เลยนะครับไว้จ่ายตังค์นะครับผม
ไปจ่ายตังค์เหรอ
อย่า อย่าอย่าทิ้งนะ
<laughs>
เอาไว้จ่ายตังค์ อ่ะอันนี้ของใครเนี่ย
เมื่อวานรอทั้งวันขอแถมให้ลูกค้าไง
ของ ของ
เมื่อวานรอทั้งวันไม่มาพี่บ่าวคงจะตายน่ะ
เรียกว่าขายครึ่งลูก รอตั้งแต่ศุกร์เสาร์ยังไม่มี
เหรอครับ
อืม
คนมาแจ้งสัญญาแจ้ง
แล้วเขายังไม่รู้
รอสองวันนะ
แจ้งเอานะครับ
แต่
เอาไม่แสดงว่าไม่ได้เป็น
ผม
เอฟ ซี เฮียต่ายเหรอ
เพราะไม่เพราะว่าลูกค้ายังไม่รู้ไงแต่ผมอะรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่ผมเพิ่งมาเมื่อคืนนี้
เหรอ
ผมเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้
อ้าว พี่บ่าวกลับกลับต่างจังหวัดแล้ว
<laughs> กลับไปงานบวชครับ
โอ
กลับไป้งานบวชเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี้ครับ
โอ้เจ๊อ้อมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
<laughs>
ไปถึงไหนถึงไรแล้ว
ใช่
ของลูกค้าครับ สามโลครึ่งนะครับ
ผมนึกว่าหมดตั้งแต่วันแรกแล้วนะเนี่ยผมเห็นแก
วันแรกไม่มีคนมาถามนะวันวันวันที่สองวันที่สองมีคนมาถามแต่ว่าเจ๊อ้อมยังไม่ได้รื้อไงเพราะว่ามันตีกองอยู่ที่บ้าน
ใน ลา ในแอปต๊อกต๊อกอยู่ ครับ อ๋อครับครับ
ต้อง ต้องตั้งไว้ที่บ้านวันหนึ่งคืนนึงเราพ่อค้าแล้วถึงจะได้
สามสิบหกครับสามสิบหก
ใช่
รื้อ
มีไหม ใช่ครับ
เขาก็ไม่ได้แยก
ผมว่าจะ
ขายแบบไหน
คน
อ๋อ
ดีครับ
เรามาช้านิดเดียว
คนลงเขาก็ลงกองไว้เขาไม่รู้หรอกว่าอันไหนเป็นอันไหนเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่า
เจ๊อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเฮียก็คงไม่บอกใครหรอกเพราะว่าแกแกบอกว่าให้ติดตามใน
แข็งแข็งกรอบกรอบนอกนุ่มในอีก
บอกเอฟ ซี เขา
ใช่ เอฟ ซีใน
สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผม
ต๊อกต๊อกนะครับเฮียต่ายนักเลงนามนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกลูกหนึ่งที่บ้าน
แอปดำ
อันนี้ลูก
อันนี้ของแอดมิน
อันนี้อะไรวะ อ๋ออันนี้เนาะแอดมินแอดมินโอ้พี่บ้ากับตัวจำเนี่ยเจ๊อ้อมหรอกมุน
อันอ๋อนอนหนูครับอันนี้หลังบ้านแอดมินหลังบ้านครับ นอนหนู
รอบแปดด้านอยู่
<laughs> ครับ
โทษนะครับ
หนูใส่ถุงแล้วเขาไปแต่งเอานะลูกแต่ก็ไปพับใหม่นะพับใส่กล่องนะลูกค้า ลูกค้าดูอยู่หรือเปล่าแอดมินอันนี้ไปไหนแอดมิน ไปไหนแล้วจะได้บอกลูกค้าถูกกำลังปอก โอ้หมู่บ้านศรีวลีสุวรรณภูมิกำลังปอกนะคะเพิ่งจะถึงคิวนะ มามามา สวยๆจ้าสวยๆนี่นะ อ่าทักมาสั่งน้องแอดมินก็จับคิวให้
ใช่
ที่
เรียก
จัดคิว
สามโลเจ็ดนะครับคิวที่
เนื้อให้ถึงคิวก็ปอกนะคะ
ต้องสลับ
สามสิบหก
สลับขึ้นหน้าร้านแป๊บเดียว
จ้ะให้ปอกหรือให้กรีดสั่งน้องแอดมินได้เลยนะ ส่งเป็นไลน์แมนได้รับภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากออกจากร้านจ้า อยากมาเยี่ยมชมบรรยากาศก็มาได้จ้ะ
ใช่
มีสามเจ็ดไหมครับคิวสามเจ็ดมีไหม ไม่มีนะครับ
บางคนก็รอบางคนก็ไม่รอไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ครับรอแป๊บเดียวครับปอกไม่ถึง
จ้ะ
ต่อละลูกไม่ถึงสามนาที
ชัวร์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 
ใช่
ตอนนี้แกะอยู่ สามสิบสองครับผม
สาม
แกะเหมือนแกะลำไยครับ
แล้วแต่จะคิดเหรอ
<laughs> ได้ไป
แล้วแต่จะคิดชีวิตเป็นของคุณ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับใจเย็นๆ
แกะเป็นคนเดียวนะครับ
ไม่ต้องเดิน
กินอิ่มกันยัง
ดูวิธีครับ
อันนี้อันนี้แกะไหม อ่ะ
ไม่ถ้าอิ่มแล้วออกมารับนี่เลยก็ได้
มีมี สามลูกยังไม่โอนเลยใช่ไหม
อ้าวแล้วอยู่ไหน
รู้สึกใจกินน้ำ
อ้าว ทำไมไม่ไปกินรอบอกให้ไปกินรอ
นี่ไงมาเล่นแบบนี้มันก็หายหมดเนี่ยเล่นแล้วไม่เก็บไหม เล่นแล้วต้องเก็บนะครับ
อะไรนะ
นี่สี่สี่สิบสามสี่สิบสามสองลูกเหรอจ๊ะ
ยังไม่ถึงคิวสี่สาม
เหลืออีกสอง
เอ้า
เลย
คิวอ่ะแก
อันนี้อะไรอ่ะสามสิบสองเหรอสี่สี่สิบสามนี่น่าจะเป็นน้ำหนักเนาะสามสิบสองสามสิบสอง บอกว่าใส่ถุงไปให้เขาทำเองมันจะช้าเรา
ที่เท่าไหร่ที่บ้าน
แล้วจะมาบอกทำไมเรา
ร้านปากทางอ่ะตรงข้ามบิงซูไอ้ตรงบิงซูเลยอ่ะ
อันนี้สามสิบสองลูกสี่โลสาม
มา
มันมีมันมีมาจอดข้างหน้าร้านได้อยู่นะถ้าแกจะออกมา
ใส่ถุงมันแล้วขายปกติเนี่ยลูกแล้วก็ยื่นไปให้เขาเดี๋ยวที่เหลือเขาทำเอง
แกไปกินกันก่อนก็ได้ไปเด็กๆไปกินก่อนก็ได้
สี่โลสามคิวที่สามสิบสอง
เออมีแกงหน่อไม้อยู่ที่นั่น
เจาะให้พร้อมเลย
ไหนที่ไหน จะแข็งจริงป่ะเนี่ย แข็งไม่จริงนะเนี่ย ลองดูครับลอง นี่สี่โลสี่นะครับ
สามเอ็ดบอก
อ่ะสี่โลสี่
เรียบร้อยเอา
โอเค โอเครู้เรื่องแล้ว
อ่าบวก
อายกมา
แกะลูกนี้
จ้าจ้า
ข้าวไหม
อ๋อนี่ไป เป็น
กินปลาดุก
ดิบแข็งดิบแข็ง
ครับ ตึงห้องได้ดีกว่ากูต้องต้องไป
หนึ่งพันเจ็ด
ไป
สามสิบสองหนึ่งพันเจ็ดสิบห้าจ้าคิวสามสิบสอง
ไปไปกับพี่ทิมไปไปเร็ว ไปเร็วไปซื้อหนมด้วยไป
สามสิบสอง
จ้า
ครับ
อยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ครับผม
อ๋อ ก็ตีแม่ค้าก็มองไปเดี๋ยวตอนนี้
อะไรยาย
สแกนสแกนด้านหน้าก็ได้ตรงเสาก็ได้ครับ
โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว เมื่อกี้ไม่เจอ
แล้วแต่สะดวกเลยลูกค้า หนึ่งพันเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ
ได้ได้คิวแล้วที่ยังไม่ได้ลูก
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าครับ
แจ้งผมได้เลยนะครับ
สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ
ทานแบบไหนดีครับ ขอทานนะครับผมขอทานนี่เลย
ผม นี่ไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าเพราะว่าแม่ค้ามาแล้วฝั่ง
คิดสองรอบแล้ว
สวยมาก
โน้นเข้าไม่ได้ละ <laughs> สแกน
ทาน มา
มามาดูคิวนี้ ยอดเข้ายังครับ
ไม่ไม่แกะนะครับกรีดไปไหมผมกรีดให้ได้โอเค
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อันนี้สี่โลหกครับคิดตังค์
เครื่องดำเอ็นไหม อ้อมอ้อมเครื่องดำเข้าไหมลูกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
เข้าแล้วจ้ะลูกค้าขอบคุณค่ะอันนี้เพิ่งมา
เข้าแล้วขอบคุณมากครับ
อันนี้สามสามสองเจ็ดห้าเข้าแล้วจ้ะจ้ะ
อันนี้ก็ <coughs> สามลูกนะครับเนี่ย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาพอดีนะครับ
ลูกนี้จะเป็นเนื้อแข็งนะครับ
ง่ายนะครับตามข้อมูลเลย
เนื้อแข็งเลยแหละ
เข้าแล้วจ้ะเข้าแล้ว
แต่ละคนก็กินเนื้อไม่เหมือนกันนะครับสามารถสั่งได้นะครับผม เอาที่เนื้อลูกค้ากินนะครับ
จะดีพามาเหรอลูกค้า
ใช่
อันนี้เหรอ ใช่ครับผม บางนานะครับออกไปเส้นนี้เลยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้นะครับ
ไปถึงเซเว่น
แต่เลี้ยวสวนเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอาจจะจะถึงเร็วกว่าครับผมออก
แยกแรกเลี้ยวซ้าย
อ่าใช่ครับข้ามสะพานไปบังคับขวาบังคับซ้ายแล้วก็จะไปเจอสามแยกให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนเลยนะครับผม ออกไปประมาณหนึ่ง
มาจากไหนคะลูกค้าขึ้นทางด่วนเลยเหรอโอ้พระรามสอง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งถึงสองกิโล
ราม
ไปพระราม
ขอบคุณค่
สอง
สองแล้วครับ
ะ
ไปนี่ไปนี่
ไปพระรามสองออกเส้นเทพรักษ์ตรงไปจะมีป้ายขึ้นบอกว่าพระรามสอง
กลับตรงนี้ได้เลยนี่ ใช่ครับ
ใกล้กว่าครับทางนี้ก็
ใช่ใกล้กว่าครับนี่ไปกลับรถตรงนี้ได้เลย
กลับรถใต้สะพานแล้วตรงอย่างเดียว
ครับผมใช่
มามารถอะไรครับรถเก๋งหรือรถ
เอามาเองค่ะ
รถรถเก๋งไม่ไม่
ไม่ไม่เผื่อ
ครับผม
ถ้าเกิดรถรถสูงมันจะลอดใต้สะพานไม่ได้
ว่ารถสูงมันจะลอดสะพานไม่ได้
อ๋อ
ได้ได้
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณลูกค้าด้วย
สามสิบสามสี่โลสาม
อ๋อถ้าไปพระรามสองนี่ไปเส้นนี้ได้เลยครับผม
สามสิบสามกำลังปอกนะคะสี่โลสามนะคะพันเจ็ดสิบห้าบาทจ้า
นี่